สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมายืนอยู่ในแปลงนาข้าวนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของครับว่าแปลงนาข้าวตรงนี้ นะครับอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรและภาคอะไรครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
อ่าผมนายวิเชียรนุ่นจูคันครับ อยู่จังหวัดสงขลาอำเภอระโนดตำบลแดนสวรรค์ครับ อยู่ภาคใต้ครับ
นี่แปลงนาข้าวภาคใต้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ เขียวเขียวสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าออกรวงเนาะ อ่าเดี๋ยวกำลังจะเติมน้ำนมนะจะก้มรวงให้เราเห็นบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆแน่ๆ นะครับทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบแปดไร่ครับ
ยี่สิบแปดไร่รอบนี้พันข้าวพันอะไรครับ
กขสี่หนึ่ง
กขสี่หนึ่ง ทำไมมันมันสูงจังเลยครับกขสี่หนึ่ง นะครับ
ก็มันสมบูรณ์ครับ
อ๋อมันสมบูรณ์นะครับมันสมบูรณ์นั่นเองนะครับที่มันสมบูรณ์แบบนี้ใช้อะไรครับ
ก็ใช้โฟทีครับ
นี่เนี่ยอันไหนอันไหนอันนี้ใช่ไหมอ่าฉีดไปกี่ครั้ง
อันนี้อันนี้ สามครั้ง
สามครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เราฉีดนี่เราร่วมกับพวกเคมีอย่างอื่นด้วยไหม
รอบหลังสุดอะผสมไปกับยาหนอนด้วย
อ๋อผสมกับยาหนอนเลยนะครับจะได้ไม่เปลืองค่าแรงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าสามครั้งที่เราฉีด เราสังเกต นะครับต้นข้าวของเราความสมบูรณ์ของ นะครับ ต้นข้าวเราเนี่ยมันเป็นยังไงมั้ง
ก็สวยแต่ก็ดี
สวยแต่กอดี นะครับ คิดว่ารอบนี้ยี่สิบแปดไร่ดูดีกว่าทุกรอบไหม
ก็ดูดีครับ
ดูดีกว่า นะครับดูดีกว่าเนาะ นะครับแล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับ
ใช้ การเอาโฟทีมาฉีดไปสามครั้งเนี่ยกับการทำนารอบนี้รอบต่อไปคิดว่าจะใช้โฟทีจริงจังมากขึ้นไหม
ถ้าผลผลิตดีก็จะใช้เยอะกว่านี้ครับ
นี่นะเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันใช่ไหมว่ารอบนี้จะได้ได้อ่ะถามในใจเลยที่เราเห็นข้าวของเราเป็นแบบนี้ทั้งต้นทั้งรวงมาแบบนี้แล้วเนี่ยคิดว่าผลผลิตน่าจะดีไหม
น่าจะถึงไร่เกวียนครับ
อ่าน่าจะถึงไร่ละเกวียนนะเอาใจช่วยเกษตรกรครับสำหรับพี่น้องชาวใต้ที่ทำนาข้าวครับแค่เริ่มต้นที่จะส่งเสริมนะครับให้ข้าวมีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์และออกรวงแบบนี้ฮะแค่เอาโฟทีมาฉีดเนาะ นะครับร่วมกับการฉีดยาเคมีก็ได้เนาะนะครับหรือจะฉีดนะครับเดี่ยวๆด้วย โฟร์ทรี ก็ได้นะครับแล้วก็เราก็ยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะครับที่จะช่วยในเรื่องของนะครับการทำนาไม่ว่าจะเป็นการปรับสภาพดินการ ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้พืชแข็งแรงขึ้นนะครับแต่วันนี้นะครับใช้ โฟร์ทรี แค่สามครั้งก็ยัง นะครับได้นะครับแบบนี้มานะครับคิดว่านะครับเกษตรกรก็นะครับจะมีผลลัพธ์แบบนี้ทุกๆแปลงสำหรับการตัดสินใจในการเริ่มต้นที่จะเสริมด้วยผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเราเนาะอ่าอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้มีผลผลิตที่มากขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้ผมต้องขอบคุณจริงๆครับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ